สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผมเลิกงานยามดีครับผม จัดส่งคูโบต้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับผมอ่าลูกค้าเพิ่นครับเข้าบ้านเองเลยครับ เซลเจจัดให้ครับ เก่าแรกใหม่ครับอ่าพี่ธนพงศ์ ครับผมทางบ้านสำโรง ครับ อำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรครับผมลูกค้าเก่าของเซลเจตั้งแต่เซลเจอยู่แผนกอะไรครับ อ่าติดต่อคบหากันกับเซลเจมาประมาณสิบกว่าปีครับผม อ่าเมื่อนี้ได้เลิกงามยามดีครับผม เก่าเก่าเก่าแรกใหม่ครับ จัดส่งถึงที่อ่อนหน้าบ้าน หน้าซองให้เลยครับช่วงเช้าเช้า ครับผม อ่าครับผมจัดให้ครับ มาเลยครับมาเลย อ่าครับผมเซลเจจัดให้ครับไม่มีปัญหา ครับ จัดให้เลยสวยๆงามๆครับผมพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วง ส่วนลดพิเศษครับผมสำหรับเดือนมีนาคมโปรโมชั่นพิเศษครับดาวฟรีดาวครับผม บ่ต้องใส่เงินจักบาทครับผมก็รับรถได้แต่ว่าคันนี้พี่เพิ่นเอา L สี่ห้าศูนย์แปด ครับ ดี ที ครับผมมาตีเทิร์นกับเซลเจยครับเซลเจยให้ราคาดีๆเด้อครับลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะตีเทิร์นรถเก่าเป็นรถใหม่ ติดต่อกับเซลเจยได้เลยครับราคาดีทุกคันแน่นอนครับ คุยกันได้ครับลูกค้าอยากได้ราคาเท่าใดว่าจังใดฮะ คอยยับคอยต่อใส่กันเซลเจจัดให้ได้เลยครับผมอันนี้ลูกค้าเพิ่น ให้ลูกค้าเพิ่นขับเพิ่นเอาเองเลยครับผมเพราะอ่านเพิ่นจัดเหล็กถ่วงล้อใส่รถมาพร้อมเลยเลยครับ เพิ่นว่านี่มันจังดีว่าซั่นเพิ่นว่า ที่เด็ดอยู่แล้วครับสำหรับเซลเจจัดให้ครับผมพร้อมติดตั้ง อ่ามาพร้อมกับอุปกรณ์ต่อพ่วงสามชิ้นครับผมตัวนี้ราคาเงินสด อ่ายังพอนรวมรวมส่วนลดโปรโมชั่นของแต่ละเดือนครับ แปดแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ครับพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงสามชิ้น ตัวรถ ผานด้านหน้าพร้อมกาดและก็ ผานพรวน ดี เอช สองสี่หก เอฟ Heavy Plus ครับผมผานพรวนใบยี่สิบสี่นิ้วหกใบครับและก็ มี โรตารี่ครับ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสาม เอฟ อีกหนึ่งตัวครับผม ตัวนี้เป็น ตัว แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับผมตัวนี้โปรโมชั่นพิเศษหาลูกค้ารับรถเดือนมีนานะครับหรือจองไว้สำหรับเดือนมีนา ก็ได้ ได้ เอ่อส่วน ฟรีชุดบำรุงรักษาหนึ่งปีหรือหกร้อยชั่วโมงครับผม อ่าสำหรับโปรโมชั่นเดือนมีนาก็จะมีประมาณนี้ครับ อ่าท่านใดสนใจอ่าคุณยายเพิ่นต้อนรับผูกแขนเอารถเข้าบ้านเข้าซองเลยครับบาทที่นี่ อ่าครับผมสวยๆงามๆเลยครับ นี่ครับเหล็กถ่วงล้อจากทาง คูโบต้าเราเองครับอ่าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับราคา เฉพาะเหล็กถ่วงล้อไม่ถึง สี่พัน บาทครับ อ่าสนใจติดต่อกับเซลเจได้ครับมีของพร้อมส่งครับตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ แปดคู่ครับผมอ่าจากที่เซลเจสั่งมายี่สิบคู่เดือนเดียวครับ ขายไปตอนนี้เหลือแปดคู่นะครับลูกค้าท่านใดสนใจเหล็กถ่วงล้อไม่ถึง สี่พัน บาทครับ ข้างละยี่สิบเจ็ดกิโลกรัมครับผม ครับเซลเจลองขึ้นตาสั่งเบิ่งแล้วครับยี่สิบเจ็ดกิโลกรัม ครับผมอ่าของสวยๆงามๆครับ ครับ เพิ่นสิผูกแขนเอารถนะครับเดี๋ยวเซลเจพาเบิ่ง พ่อตาก็แม่ยายเพิ่นสิผูกแขนเอารถเพิ่นเด้อบาทที่นี่ อ่าเซลเจขอตัวก่อนแค่นี้ก่อนนะครับเด้อบาทนี้เซลเจสิไปเฮ็ดเอกสารกับลูกค้าก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ